สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์สุตาครับ โรงเรียนชุมชนบ้านปะโค ชั้นป .4/2 เลขที่ 2
ผมชื่อเด็กชายวรายุทธเขียวบัวครับโรงเรียนชุมชนบ้านตะโก เลขที่ 13 ชั้นป .4/2 ครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพลบุญครับ โรงเรียนชุมชนบ้านโค ชั้นป .4 เลขที่ 12
วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาทำทดลองสีครับ มีวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. สมุดวาดเขียน
2สีเทียน
หน่อย
3
วัสดุปลายแหลม
ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ 1. ระบายสีต่างๆตามใจชอบลงบนกระดาษ ยกเว้นสีดำ
เมื่อระบายสีหมดแล้วให้ระบายสีดำทับบนกระดาษ ทั้งหมด
เมื่อระบายสีดำเสร็จใช้วัสดุปลายแหลมขูดให้เป็นภาพที่ต้องการ อย่างภาพที่เสร็จแล้ว อ๋อนี่ไม่เด็กหญิง
เอาหมดแล้ว
นั่ง
โอ้ เอาเตรียมคอยหนังวะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เอาแค่นะ
เอาเราขึ้นไปหน่อย
หลายอย่างแท้ โอ้ย โอ้ยดี
แล้วก็ เอาบ้า